นานมาแล้ว
10 ปี
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ตูดเลย
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา
เบิกไว้เมื่อพวก
เราทุกคน
เราขอโทษ
คิดได้ยังไงนะหน้าไว้เอาหน้ามาลงไป เมื่อวันหนึ่งโลกไปโลกวน
คอนเสิร์ตหอเขียวอีกแล้ว
คน
ควรกว่ายาว
ในบ้านเรา
ควรไม่ยาวกว่าทั้งสองท่อนเนี้ย
มาแล้ว ตั้งปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องช่วย
ไอ้เนี่ยไม่เอาสองยกเตียไปอม
อ่ะอีกที อีกที เอาอีกทีสิพี่ เออ
ไป ให้ต้นไม้ของพ่อ